สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง ก่อนผ่าตัดข้อเท้าต้องเตรียมอะไรบ้าง จริงๆแล้วเนี่ย เรื่องนี้มันก็ใช้ได้กับน่าจะเกี่ยวกับทุกผ่าตัดนะ เกี่ยวกับการผ่าตัดกล้ามเนื้อ ไม่ใช่ผ่าตัดมะเร็งผ่าตัดปอดอะไรนะ แต่ว่ามันก็น่าจะเตรียมตัวคล้ายๆกัน คือผมมีประสบการณ์ผ่าตัดข้อเท้าที่โรงพยาบาลจุฬาเมื่อประมาณน่าจะ3 ปีได้ละ เพราะว่าผ่าตัดเรื่องข้อเท้าพลิก ข้อเท้าพลิกธรรมดานี่แหละ เล่นกีฬาวิ่งแล้วก็ล้ม แต่ว่าตัวผมอ่ะไม่พักไง ตอนนั้นยังเด็กยังวัยรุ่น ไม่พักก็วิ่งจน เอ็นมันฉีกอ่ะ ฉีกออกจากกันเลยอ่ะ คือกายภาพบำบัดก็ไม่หายแล้วก็เลยต้องผ่าตัด นั่นก็เลยทำให้ผมต้องไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลจุฬานะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ผมจะไม่พูดเรื่องแบบ ก่อนผ่าตัด อดข้าวอดน้ำ อันนี้ผมจะไม่พูด อันนี้คุณให้คุณหมอพูดให้ แต่ผมจะบอกว่าผ่าตัดเนี่ย มันจำเป็นต้องรู้อะไรบ้าง หนึ่งเลย ผมจะพูดสี่เรื่องนะ หนึ่ง มันจำเป็นต้องผ่าตัดจริงๆไหม สอง ค่าใช้จ่ายในการผ่าตัด สาม ระยะเวลาการรักษาตัว สี่ มีคนดูแลคุณไหม ในช่วงที่คุณพักฟื้นผ่าตัด โอเค ข้อแรกนะ มันจำเป็นต้องผ่าตัดจริงๆไหม คือถามหมอก่อน ถามให้ชัวร์เลย ถามหมอ ถามนักกายภาพบำบัด ว่าอาการของเราอ่ะ มันต้องผ่าตัดจริงหรือเปล่า กายภาพบำบัดไม่หายเหรอ อย่างผมเนี่ย ตอนแรกอ่ะ คุณหมอก็ไม่เคยพูดเรื่องผ่าตัดเลยนะ แต่ว่าคุณหมอให้ไป MRI คือ MRI อ่ะ จะรู้เลยว่าเส้นเอ็นของคุณอ่ะ มันขาดหรือเปล่า คือถ้าขาด ยังไงก็ต้องผ่า ถ้าไม่ผ่าจะเกิดอะไร ถ้าไม่ผ่ามันก็เสื่อม อย่างผมมันต้องไปผ่าเพราะว่าคุณหมอบอกว่า ถ้าไม่ผ่าในอนาคตข้อเท้าอาจจะเสื่อมได้ ถ้าเสื่อมนี่คือใช้ไม่ได้เลยนะ ผมก็เลยต้องไปผ่าไง ความเป็นจริงผมก็คิดว่าเล่นกล้ามน่องไปเล่นบริหารข้อเท้าไปอาจจะแข็งแรงขึ้น ก็ไม่ต้องผ่า แต่ว่าถ้าไม่ผ่ามันก็เสื่อมไง ผมเลยต้องไปผ่า คือผ่าตัดอ่ะ อยากให้เป็นเรื่องสุดท้ายเลย เพราะว่าค่าใช้จ่ายเยอะมาก ดูแลรักษาตัวเองยากมาก คือถ้า หากมีคนที่ดูอยู่เป็นข้อเท้าพลิกใช่ไหม แล้วก็คิดว่าตัวเองอ่ะ กายภาพบำบัดแล้วมันไม่หายสักที ก็ลองไป MRI เลย MRI อ่ะ ค่าใช้จ่ายจะอยู่ที่ 10,000 แต่ 10,000 เนี่ยคือรู้คำตอบเลย ว่ามันหายหรือเปล่า อย่างผมเป็นมา2ปี เป็นมา2ปีแหละ แต่ไม่ไป MRI สักทีนึง คือเสียดายเงินไง พอ MRI ก็แบบตาสว่างเลย เส้นเอ็นมันขาดไปแล้ว มันเชื่อมไม่ได้แล้ว ก็ต้องผ่าตัดเท่านั้น 2นะครับ ค่าใช้จ่ายในการผ่าตัด อันนี้สำคัญมากผมคิดว่าสำคัญที่สุดเลยแหละ ถ้าไม่มีเงินก็เลยผ่าตัดยังไง คุณต้องเช็คประกันของคุณอะ ประกันสังคม ประกันแล้วแต่ว่าคุณอะทำประกันของอะไร อย่างผมทำประกันของ อยุธยาอะไรแอน ค่าผ่าตัดของผมอะแสนประมาณแสนกว่าๆผมเบิกได้ 50,000 ก็ต้องจ่ายเอง 50,000 แต่ว่าบางคนที่ผมรู้จักตาม YouTube นี่แหละที่เขามาปรึกษาผม เขาบอกว่า โรงพยาบาลของเขาอ่ะ ประกันของเขาอ่ะ ออกให้หมดเลย ออกค่า กายภาพบำบัดให้ด้วย เจ๋งมากๆ ปกติอ่ะ กายภาพบำบัดอ่ะ ประกันจะไม่จ่ายให้นะ นอกจากคุณมีวิธีคุยกับหมอคุยกับประกัน ก็ต้องดูว่าประกันของคุณอ่ะ มันครอบคลุมอะไรบ้าง ผมว่าอันนี้สำคัญสุดละ ไม่มีเงินก็ผ่าไม่ได้ ชีวิตคนเราเนาะ ไม่มีเงินทำอะไรไม่ได้เลย เซ็ง คือจริงๆนะเงินเก็บผมหายไปหมดเลยอะ 50,000 บาทที่ต้องจ่ายเองอะ แล้วก็ผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอะมันอยู่ที่โรงพยาบาลด้วย อย่างโรงพยาบาลจุฬาเนี่ย ก่อน เขาเรียกว่าอะไรอะ ผมอาจจะพูดงงๆนะ ผ่ามันมี2ราคา อย่างผมมาผ่าในราคาแพง เพราะว่าผมอยากรีบผ่าเลย คือรอมานานแล้ว เพราะว่าตอนนั้นผมต้อง ตอนนั้นคืนนั้นผมต้องลาออกจากงานเพื่อมาผ่าตัดไง ผมก็เลยบอกว่าผมอยากรีบผ่าตัดอ่ะ คุณหมอช่วยนัดคิวไวๆหน่อย ราคาก็เลยแพง แต่คุณหมอบอกว่าถ้าคุณอ่ะ ผมอ่ะ ถ้าตัวผมอ่ะ มาจองมาคุยตั้งแต่แรก ก่อนหน้านั้น3เดือน ค่าผ่าตัดจะอยู่ประมาณ 70,000 70,000 80,000 แต่ว่าแบบ ผมขอผ่าตัดไวไง หมอก็ให้คิวไวขึ้น แต่ว่าค่าใช้จ่ายก็เยอะขึ้น เพราะว่าแล้วแต่โรงพยาบาลด้วย ก็ลองคุยกับหมอตรงนี้ดู แต่คนอย่าลืมนะครับว่า ค่าใช้จ่ายเนี่ย อย่าเพิ่งคำนวณแค่ค่าผ่าตัด คำนวณด้วยว่า ค่ากายภาพบำบัดอีก ค่าว่างงานอีก ค่าว่างงานตอนที่คุณไม่ได้ทำงานอ่ะ ต้องลองคำนวณ ผมว่าเตรียมไปเลย คือผ่าตัดอย่างน้อย 100,000 ละ ลองเตรียมสัก 150,000 ดู ก็ลองไปคุยกับประกันอะไรก่อนนะครับ มาที่ข้อ3นะครับ ระยะเวลาในการรักษาตัว เฉลี่ยเลยอ่ะ ไม่ว่าจะผ่าตัดอะไรอ่ะ 6 เดือน 6 เดือนอย่างต่ำ อย่างผมอะดู ผมเป็นคนชอบดูกีฬาใช่ไหม เวลานักกีฬาเขาบาดเจ็บหายไปอ่ะ คืออย่างน้อยก็หายไปครึ่งปี คือหายไปเลย6เดือน ไม่ว่าจะ คือหายไปนี่คือ เขาต้องรักษาตัวเองให้หายขาดอ่ะ หายขาดเพื่อมาเล่นกีฬาหนักๆได้ ซึ่งตัวพวกเราก็เหมือนกัน ถ้าอยาก อย่างผมผ่าตัดข้อเท้า ก็ครึ่งปีอ่ะ ครึ่งปีก็6เดือนกว่าๆไม่หายสนิทด้วยนะต้องยังกายภาพบำบัดยังขอโทษครับก็ต้องกายภาพบำบัดอีกเป็นปีเลย คือ3เดือนหลังจากคุณผ่าตัดเสร็จใช่ไหม3เดือนต้องนอนเฉยๆนี่คือพูดถึงผ่าตัดข้อเท้านะ3เดือนนอนเฉยๆ ทำอะไรไม่ได้ ก็ต้องใช้ไม้เท้าด้วยอ่ะ รู้สึกว่า3เดือนนอนเฉยๆ ปลายเดือนที่3อ่ะท้ายๆของเดือนที่3อ่ะถอดเฝือกแล้ว แต่ใช่ว่าถอดเฝือกแล้วเดินได้วิ่งได้นะ ถอดเฝือกเสร็จก็ต้องใช้ไม้เท้าอีก ไม้เท้าก็ต้อง ฝึกใช้ไม้เท้า ฝึกไปกายภาพบำบัดอีก คือ คุณง่ายๆเลยตีไปเลย6เดือน แล้วคุณคิดว่าคุณทำงานได้ไหม3เดือน3เดือนถอดเฝือกใหญ่อะ จริงๆแล้วใส่เฝือกมันก็เดินได้แหละแต่ว่ามันเสี่ยงนะ คุณเพิ่งผ่าตัดเสร็จคุณคงไม่ไปทำงานหรอกใช่ไหม นอกจากว่าคุณสามารถ work from home ผมว่ามันได้นะยุคนี้น่าจะ work from home ได้ละคือตอนที่ผมไปผ่าตัดอะโควิดมันยังไม่มา ผมคิดว่าถ้าคุณไม่ได้เป็นงานที่แบบงานที่ต้องยืนอะ งานเป็นเชฟงานเป็นบริกรเสิร์ฟหรือเป็นคุณนักกีฬา มันก็ต้องพักอะ แต่ผมคิดว่าเดือน5เดือน6เนี่ยคุณน่าจะมั่นใจในการใช้ไม้เท้า ออกไปข้างนอกแล้ว คือแน่นอนคุณขับรถไม่ได้อยู่แล้วข้อเท้าหักอะ ข้อเท้าใส่เฝือกอะ คุณตีไปเลยว่า6เดือน คุณอาจจะไม่มีรายได้ แต่ว่า ช่วงนั้นนะผมคือตัวผมไม่มีปัญหาเพราะว่าผมคำนวณมาแล้วว่า ผมคิดว่า6เดือนเนี่ย ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างค่ากินค่าใช้ ค่าซื้อของจำเป็น คือต้องดูด้วยว่าคุณน่ะ ทำงานอยู่หรือเปล่าเรียนอยู่หรือเปล่าอย่างผมเรียนอยู่ผมก็ไปผ่าตัดไม่ได้เพราะว่าเรียนอยู่มันทำไงใช่ไหมถ้าเรียนอยู่นี่เผลอๆต้อง drop เรียนอ่ะ drop เรียนเพื่อผ่าตัดอ่ะ ตอนนั้นผมก็เลยลาออก ไม่ใช่ครับหมายถึงรอให้เรียนจบแล้วพอทำงานสักพักนึงเก็บตังค์แล้วก็ลาออกเลย ลาออกเพื่อมารักษานี่แหละ ข้อที่4นะครับข้อสุดท้าย มีครอบครัวคุณดูแลด้วยหรือเปล่า มีใครช่วยเหลือคุณได้ไหม เพราะว่า ผมคิดว่ามันยากมากที่จะดูแลตัวเองในช่วงที่ คุณใส่เฝือกคุณทำงานไม่ได้คุณ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้คุณต้องบอกเลยว่าช่วยเหลือตัวเองมันก็ช่วยเหลือได้นะ แต่ว่า ในภายในระยะเวลา3เดือนเนี่ย คุณผมว่าคุณกลัวแน่ๆกลัวการขยับแน่ๆเพราะว่า ถึงแม้เขาจะใส่เฝือกแน่นแค่ไหนคุณก็ไม่กล้าเดินก็ไม่หรอกเผลอๆใส่เฝือกคุณล้มเนี่ยแผลมันฉีกข้างในอ่ะโคตรซวยเลยนะต้องผ่าใหม่อีกรอบอ่ะ ยังไงคุณก็ต้องมีภรรยาหรือว่าคุณแม่ที่ต้องช่วยเหลือคุณนอกจากว่าคุณมีเงินไปจ้างนางพยาบาลมาจบ คือจบเลยไอ้นั้นถ้าคุณมีเงินนะคุณไปจ้างนางพยาบาลคุณไปจ้าง ผู้ดูแลที่สามารถช่วยเหลือคุณได้พาคุณไปอาบน้ำเตรียมข้าวให้คุณอะไรเงี้ยอย่างผมอ่ะผมอยู่กับคุณแม่ คุณแม่รู้ไหมเหตุการณ์นี้ทำให้ผมแบบ ผมรักแม่ขึ้นมากกว่าเดิมเลยคุณแม่ผมมีงานประจำอยู่แล้วเขาก็ต้องตื่นเช้ารีบมาทำข้าวทิ้งไว้ให้ผม แล้วก็ต้องรีบกลับไปทำงานอีก แล้วพอคุณสภาพที่คุณช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ล้างจานคุณแม่ก็ต้องทำ คือเหมือนกับว่า งานบ้านคือคุณไปซักผ้าตากผ้ารีดผ้าไม่ได้อะแต่ว่าขอบอกว่า3เดือนหลังจาก3เดือนนะ ข้อเท้าอันถอดเฝือกกายภาพบำบัดมันเริ่มดีขึ้นละ ผมว่าคุณจะชินอะตอนนั้นคุณก็สามารถ ช่วยเหลืออะไร คือไม่มากก็น้อยอะ คือ ตอนแรกผมก็ให้คุณแม่อาบน้ำให้ผม 3-4 วันนะแต่หลังๆสงสารอะ แล้วก็รีบปรับตัว ค่อยๆคลานไปอาบน้ำเอาผ้าเช็ดตัวมา พันขาไม่ให้ น้ำโดนเฝือกแล้วก็อาบน้ำด้วยตัวเองคือผมก็เชื่อว่า ค่อยๆปรับคือมันก็ชินเองอะทุกคนก็สามารถเอาตัวรอดได้อะแต่ว่าอย่างน้อยมันก็ต้องมีคนช่วยอะ คุณก็ลองกลับไปคิดว่าถ้าคุณผ่าตัดอะ มีใครดูแลคุณในระหว่างนั้นไหมหรือว่าต้องจ้างพยาบาลหรือเปล่าถ้าคุณจำเป็นต้องจ้างจริงๆเนี่ย ก็ต้องปรึกษาหมอแล้วว่า มีที่ไหนที่แบบสามารถ จ้างคุณพยาบาลในราคาประหยัดอะไรอย่างนี้เพราะผมเชื่อว่ามีเยอะมาก อย่างที่ผมรู้จัก คนรู้จักเขา ได้อุบัติเหตุพิการคอลงมา เขามีภรรยาดูแลนะแต่ว่าเขาก็ต้องช่วยเขาก็ต้องจ้างพยาบาลมาเพื่อมาสวนฉี่ ป้อนข้าวให้น้ำเกลืออะไรประมาณนี้ครับผม โอเคครับเราจะเห็นแล้วนะว่าผ่าตัดเนี่ย มันไม่ใช่ผ่าแล้วก็หายเลย มันต้องเตรียมอะไร เยอะมากๆมันมีกระบวนการที่ตามมาหลายอย่างอีก อย่างตัวผมอะตอนแรกก็ไม่คิดหรอก หลังๆนี่ตามมาเยอะมากเลยนะอย่างเช่น ค่าไม้เท้า ค่า กายภาพบำบัดที่ตามมาประกันไม่ครอบคลุมอีกอย่างบ้านผมอะ จากบ้านผมไปจุฬาไกลไกลมากๆบางครั้งมีธุระมีอยู่ครั้งหนึ่งที่แม่ผมไม่สามารถพาผมไปได้ ผมต้องจ้างแท็กซี่ เรียกว่าจ้างแปลกๆเนาะเรียกว่าเรียกแท็กซี่ไปเรียกแกร็บไปโอ้โหวันนั้นหายไป400-500อ่ะ เรียกแท็กซี่เรียกแกร็บ แล้วก็ ดีนะที่แบบไปแล้วโรงพยาบาลมีรถเข็นอะไรเข็นไปให้ด้วยประมาณเนี้ย แต่หลังๆอ่ะ คิดว่า มันไกลไป ผมก็ต้องมาหาคลินิกกายภาพบำบัดแถวบ้านอีก พอคราวนี้คลินิกกายภาพแถวบ้านนี่คือมันไม่ครอบคลุมอะไรอยู่แล้วอ่ะ มันเป็นคลินิกเอกชน ขอโทษครับ มันเป็นคลินิกเอกชน แล้วก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายนั้นอีก คือแบบ ค่าใช้จ่ายตามมาบานอ่ะ ค่าแท็กซี่ ค่ากายภาพบำบัด โอ้โห คือแบบ เยอะ เยอะมากๆ ก็ลองกลับไป คิดดูสำหรับคนที่ จำเป็นที่ต้องผ่าตัดจริงๆอ่ะ เตรียมตัวให้พร้อมอะไรให้พร้อม เพราะว่าผ่าตัดนี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลย แต่เป็นไปได้นะ ผมไม่อยากผ่าตัดอีกเลยอ่ะ ค่าใช้จ่ายเยอะ แล้วเราก็ต้องทำใจด้วยว่า เราเสียเวลาไป6เดือนนะ 6เดือนเนี่ย คุณอาจจะเตรียมตัวหาอะไรทำก็ได้ เรียนออนไลน์ หรือว่า เน็ตซีรีส์ของซีรีส์ที่คุณเตรียมไว้ คุณเตรียมไว้เยอะเลย เตรียมไว้ให้เยอะเลย อย่างตอนนี้ผมเป็นเนี่ย Netflix เพิ่งเข้ามาพอดี Netflix บูมมาก ผมก็ดู Netflix ทั้งวันอ่ะ ผมก็ไม่เบื่อนะ มีความสุขด้วยวันๆดู Netflix แต่มันก็เครียดเนอะ เพราะว่า รายได้มันไม่มี คือแบบจนอ่ะ แห้งเลยอะ ผ่าตัดครั้งเนี้ยแบบแห้งอ่ะ ไม่มีเงินเก็บเลยอ่ะ อันนี้คือผมพูดเหมือนกับ ไม่ค่อยมืออาชีพเนอะ เพราะว่าผมก็คิดว่ามีอะไร ในหัวก็พูดออกไปอ่ะ มันก็จะเป็นประสบการณ์ตรงๆจากตัวผมเลย ก็แค่นี้แหละครับผม ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ สำหรับคนที่ไม่อยากไปคลินิกกายภาพบำบัด เพราะว่าท่าที่ผมสอนในช่องผม ผมก็เอามาจากนักกายภาพบำบัดสอนผม แล้วผมก็มาสอนฟรีๆอีกทีใน YouTube โอเคครับผม ขอบคุณมากนะครับ ปรึกษาได้ครับผม